สวัสดีครับผมขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมครับขอให้พี่น้องทุกท่านที่เขารับชมโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนครับผม อ้าวสวัสดีครับคุณพ่อประจิตครับผมหมองนี่กับบ้านนาโปงเนาะครับเนาะ ตำบลไซมูลครับอำเภอไซมูลจังหวัดยโสธรครับพี่น้อง พ่อประจิตนะครับตะกี้เพิ่นก็เคยเลี้ยงงัวมานะครับสาระที่ประเด็นหลักๆมื้อนี้ก็ให้พ่อเพิ่นแนะนำ การสร้างรายได้ ระหว่างแพะกับงัวนี่เนาะครับเนาะซึ่งคู่มือนี่พ่อเพิ่นก็ปรับเปลี่ยนมาเป็น แพะโดยตรงเนาะครับเนาะ ข้อแตกต่างนะครับ มุมมองของพ่อเพิ่นนะครับ ว่าการสร้างรายได้จากแพะประเด็นมื้อนี้คือว่ามันได้เร็วกว่างัวชัดเจนช่องทาง จังใดแน่เนาะพ่อเนาะเสียพี่น้องมองได้มองเห็นภาพเพื่อเป็นแนวทางศึกษาเนาะพ่อเนาะสวัสดีครับคุณพ่อประจิตครับผม
ครับผมครับ
รบกวนจะคิด
เกี่ยวกับไอ้กรณีการที่ว่าเราจั่งใดจั่งเปลี่ยนจากงัวมาเป็นแพะจั่งซี้นะครับ
ครับผม
ซึ่งตามที่ผมแต่ก่อนผมก็เลี้ยงงัวแม่พันธุ์อยู่
อืม
เลี้ยงโคขุนผมก็เลี้ยง ที่นี่ การเลี้ยงงัวกับแพะเนี่ย นะครับ ที่แรกผมก็คิดว่าเอ๊ะ แพะเนี่ย ถ้าเรามาเลี้ยงเนี่ยเราสิมีตลาดบ่
ครับ
รองรับบ่นี่คือประเด็นสำคัญ
ครับ
นะครับ ที่นี่ เวลามาเลี้ยงเบิ่งแล้วเอ๊ะตลาดมันก็พอไปได้อยู่เนี่ยแล้วก็ตัวหนึ่งที่ผมว่ามันน่าจะไปไกลกว่างัวซึ่งผมวิเคราะห์ที่แรกอะเนาะก็คือแพะเนี่ยมันออกลูกปีหนึ่งสองเทื่อ
ครับ
แต่ว่างัวมันออกลูกปีละเทื่อ
ครับครับ
ต่อโตเนาะ
ครับ
ที่นี่ผมก็เลยทดลองลงทุนเบิ่งวาง100,000นะ ครับ ใน100,000เนี่ย ผมซื้อแพะประมาณได้10โตวผมก็มาปรับปรุงโรงเรือนเนาะ
ครับ
นี่คือเป็นทางเลือกที่ว่าเรา มาเลี้ยงแพะกับงัวมาทดลองเบิ่งซึ่งผมเลี้ยงงัวมาก่อนนี่ก็ค่อนตะกี้ก็ค่อนข้างสิใช้พื้นที่หลายเนาะเพราะว่าเราเป็นเลี้ยงแบบงัวแม่พันธุ์เราบ่ได้เลี้ยงแบบ
ครับ ครับ
เป็นขุนนะ
ครับครับครับ
ที่นี่มันต้องใช้พื้นที่หญ้านะครับเดี๋ยวการสอเรามีจัก สี่ห้าโตวจังซี้นะความลำบากมันก็หลายอย่างเพราะเราต้องไปจูงไปล่ามไปหยังเนาะตามธรรมชาติวิถี
ครับ อ๋อ ครับ
ของเราเนี่ยเพราะมันต้องลดทุนต้นทุนการใช้จ่ายในการเลี้ยง
ครับ อ๋อครับ
เราก็ต้องใช้พื้นที่หญ้าอย่างเช่นล่ามไปตามทุ่งตามนี่เนาะตาม
อ่า ครับครับครับ
ที่นาบางเที่ยก็ถ้ามีฝูงใหญ่ก็ไล่ไปเป็นฝูง
อ๋อครับ
ซึ่งคุมื้อนี้ก็เกี่ยวกับ ถนนหนทางเนาะมันก็ปรับสภาพมามันบ่คือสมัยตะกี้แล้วนะครับเราบ่สามารถสิไล่ไปเลี้ยง
อ๋อครับครับครับ ครับ
ใน ตามที่ต่างๆได้เนาะ
ครับผม
คุมื้อเราก็ต้องมันเป็นที่ที่กักบริเวณแล้วจั่งซี้นะ
ครับ ครับ
ซึ่งผมก็มาเปรียบเทียบเบิ่งระหว่างแพะกับงัวนะครับ ซึ่งผมก็ลองทดลองมานี่เป็นปีที่3แล้วนะครับสำหรับ
ครับ
แพะกับงัวเนาะ
ครับ
ซึ่งผมก็งัวนี่ผม บ่แม่นว่าผมเลี้ยงผมก็ยัง มีให้เรียกได้อยู่นะครับ
ครับ
ในงัวก็ได้สามารถจะเป็นอาชีพได้แต่ว่ามันบ่เร็วคือแพะ
ครับ อ๋อ
นะครับ แต่แพะนี่นะครับที่ผมลงทุนไป100,000นี่เนาะ
ครับ
ซึ่งผมขายไปนี่นะบ่ต่ำก็34ตัว
อืม
40ถึง50ตัวแล้วนะครับผมลงทุน100,000คือหมายถึงว่ากับพ่อได้ใส่อยู่
อ๋อ ครับครับครับ
นะครับพ่อได้ใส่ใจในครอบครัวอยู่แล้วแพะผมก็ยังเหลือคือเก่าเนี่ยยังเหลือหลายก็เก่าพร้อมเนาะเพราะเดี๋ยวนี้ก็เริ่ม
ครับครับ อ๋อครับ
เพราะผมก็เริ่มขายไปเรื่อยๆเนาะเพราะขายไปเป็นแม่พันธุ์แนงสิแหละครับก็เป็นทางเลือกที่ดีอยู่สำหรับเงินทุนที่น้อยแล้วก็มีพื้นที่ที่จำกัดเนาะ
ครับ ครับ อ๋อ
ครับผม
ครับผม มันประเด็นเนาะพ่อเนาะผมก็ถามเอา ที่ประสบการณ์ที่พ่อเคยเลี้ยงเนาะ
ครับ
ถ้าระยะเวลางัวเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาเริ่มจาก ผลิตสายพันธุ์นี่เนาะ
ครับ
โตโตผลิตสายพันธุ์บ่ว่าสิเป็น ตัวเมียหรือตัวผู้ของงัวเนาะครับเนาะ
ครับ
วงรอบของการที่สร้างรายได้จากงัวนี่เนาะพ่อต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับผม
คืองัวตัวหนึ่งนี่เนาะถ้าอายุ3ปีนะครับ3ปีเนี่ยมันจังสิผสมพันธุ์ได้เพราะถ้าเขาเลี้ยงแม่พันธุ์นี่เนาะ3ถึง 4ปีบางเทื่อก็5ปี
อ๋อ ครับ
ก็แล้วแต่สายพันธุ์
ครับ
นะครับซึ่งเขาก็มาเลี้ยงเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเนาะบางเทื่อก็สมติดแน่บ่ติดแน่ก็เสียเวลาไปเป็นปีจังซี่นะบางเทื่อความการเลี้ยงความสมบูรณ์ของร่างกายมันอาจจะบ่หรือการเลี้ยงวิธีเลี้ยงมันอาจจะบ่ชัดเจนเพราะว่า
อืม ครับ ครับ
เลี้ยงแบบชาวบ้านเฮาเนี่ยมันเว้าซื่อความเป็นสัตว์ไอ้ของเวลามันสิขึ้นผสมนี่เนาะ
ครับ
เฮาบ่ได้เป็น ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้จบปศุสัตว์มาจังซี่นะเฮาก็ต้องอาศัยว่ามันขึ้นตามธรรมชาติแน่เนี่ยสังเกต
อ๋อครับ
วงรอบมันเนี่ยบางเทื่อมันอาจสังเกตบ่ทันจังซี่แหละมันก็เลยเสียโอกาสไป
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
ที่นี่ เฮามาเลี้ยงแพะนี่นะครับ ผมซื้อมา10ตัวแล้วก็ซื้อพ่อพันธุ์มาตัวหนึ่ง
ครับ
มันก็อยู่ในฝูงมันเฮาบ่ได้ไปเกี่ยวเลยว่ามันสิขึ้นยามใดมันก็จะ
อ่า อ๋อ
ความเป็นสัตว์ของมันมันก็จะผสมของมันเองนะครับ
อ๋อเป็นธรรมชาติของแพะเพิ่น
ของธรรมชาติของมันเองเลย
นะครับ
นะนี่คือ มันดี นะครับแล้วก็ ปีหนึ่งนะครับ มันก็ให้ลูกสองเทื่อ
ครับ
นี่คือผลดีของแพะ
คอได้เปรียบของแพะ
ขอได้เปรียบนะครับ
ครับครับเรื่องอาหารการกินก็เห็นหลายคลิปแล้ว
ครับ
บ่ต้องห่วงเนาะกิน
ครับ
นี่แหละผมก็สิถามพ่อไปอีกว่า งัวเนาะครับ สมมุติว่าเลี้ยงไปถ้าเพิ่นได้ลูกเนาะครับเนาะ
อืม
มันต้องใช้ระยะเวลาเลี้ยง หลายหลายปานใดจังสิสามารถ
ขายได้
ขายได้นะครับแต่ว่าก็ออกมาก็ขายได้อยู่ดอกแต่ว่าความหมายว่า
แมน
ถ้าพร้อมที่จะสร้างรายได้ได้จริงๆเนาะพ่อเนาะในมุมมองของพ่อที่พ่อเคยเลี้ยงมัน
ครับ ครับ ผมเปรียบเทียบให้ฟังสิก็แล้วกันเนาะ ซอเขามีเงินอยู่ต้นทุนอยู่100,000
ครับ
ซอว่าเขาอาจจะซื้องัวแม่พันธุ์ได้สองตัวคือแม่ละ50,000
ครับ
เขาต้องซื้องัวนี่หมายถึงว่าเขาต้องซื้อแม่ที่เป็นแม่สาวก็อายุประมาณ3ปีถึง4ปี
ครับผม
นะครับแต่สองตัว100,000
ครับ
นะครับแล้วก็เขาก็มาเลี้ยงนะครับ
ครับ
ที่นี่การให้ลูกของมันเนี่ย มันอาจจะสาดได้จักหน่อย
ครับ
เขามาเลี้ยงตกลูกมาจังซี่นะครับ ซึ่ง เขาจะสมสายพันธุ์ได้ก็แล้วแต่นั้นเป็นวิธีของแต่ละวิธีนะแต่ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังว่า
ครับ
ตกลูกมาปุ๊บ
ครับ
เฮาก็จั่งได้ขายอยู่ประมาณ 3 ปีพุ้นล่ะ
โอ้
งัวนี่เฮาประมาณ 2 ถึง 3 ปี เฮาจั่งสิได้ขายเป็นเงินเป็นก้อนต่อโตเนี่ยเนาะ พอเฮาสิไปขายระยะปีหนึ่งนี่ก็คือ ก็มันก็คือสิบ่ได้อยู่แล้วล่ะเนาะ เพราะว่ามันได้ก็จริงแต่ว่ามันได้น้อย เออ ผมว่า
บ่คุ้มค่าเนาะครับเนาะ
บ่คุ้มค่า มันก็
เว้าแบบไทบ้านเฮาเลย มันบ่คุ้มค่าเนาะครับเนาะ
บ่คุ้มค่า ก็จะเลี้ยงต่อ 2-3 ปี ครับ จั่งได้ขาย
โอ้ ประมาณ 3 ถึง
ประมาณ
3 ปี
2 ถึง 3 ปี
เพราะมันก็จั่งสิ
จั่งสิได้สามารถขาย
เป็น ได้ จั่งสิพอขายเนาะครับเนาะ แม่น จั่งสิพอขายนะครับ
แต่ถ้าเลี้ยงเป็นเพื่อเป็นแม่พันธุ์เด้
อ๋อ นี่คือแม่พันธุ์
นะครับ เพื่อเป็นแม่พันธุ์เด้ บ่ว่าเลี้ยงแบบเพื่อไปชำแหละนะครับ ถ้าเป็นโตตัวผู้นี่ก็ประมาณปีกว่าๆนี่ก็ขายได้อยู่
คือเป็นขุน เป็นเนื้อเนาะครับเนาะ
เป็นเนื้อ เขาก็เอาไปขุนต่อจั่งซี้
อ๋อ
แต่ว่ามันก็ราคามันก็ขึ้นอยู่กับความใหญ่ ความไอ้นั่นของร่างกายของงัวอะเนาะ
แต่ถ้าเป็นสายพันธุ์นี่คืออยู่ 2 ถึง 3 ปี
ครับ
ตัว
ถ้าเป็นแม่พันธุ์ถ้าเขาจะไป
แล้วก็ต้อง เลี้ยง แล้วก็ต้องไปผสมพ่อที่ก็เพิ่มรายจ่ายจากตัวนี้เข้าไปอีกบ่
ก็
สมมุติว่า
คุมื้อนี้การผสมของงัวนี่มันก็ทันสมัยแหละเนาะ
ครับ
ก็เฮาจะผสมแบบใด ซาเล่บ่ หรือสมพ่อพันธุ์แบบใดที่เป็นทางเลือกอะ มันก็หลายทางเนาะ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ก็แล้วแต่เกษตรกร
แล้วแต่มุมมองของแล้วแต่ไผมัก
ครับ ครับ
จั่งใดเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นขุนตัวผู้นี่ก็ประมาณ 1 ปีเนาะครับ
ขุนตัวผู้นี่ก็แล้วแต่ระยะว่า หนึ่ง ถ้าไปเข้า แต่ตามประสบการณ์นี่เนาะ ถ้าผมเลี้ยงโคขุนนี่ แต่ก็เป็นโคคอก
อ๋อ นี่เห็นเนาะพ่อเนาะ
งัวขุนนี่แหละ
ครับผม
ที่นี่ผมเลี้ยงไปเนี่ยปุ๊บ ผมซื้อตัวละตกตัวหนึ่งประมาณช่วงนั้นประมาณ 37,000 นะครับ ผมมาเลี้ยงอยู่ประมาณ 4 เดือน 3 ถึง 4 เดือน
ครับ
เอาไปตัดเกล็ด
ครับ
ไปตัดเกล็ดไขมันน่ะเนาะ
ครับ
บางเทื่อเฮาเลี้ยงเนี่ยมันเลี้ยงแบบธรรมชาติ บางเทื่อเกรดมันบ่ถึง เฮาก็ อ๋อ บางเทื่อก็เสี่ยงกับการขาดทุน
ครับ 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 เส้นทางของเพิ่นเนาะ
ครับ
ครับผม นี่แหละ ก็ใช้ระยะเวลาที่เพิ่นบอก ถ้าเป็นงัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บ่ว่าสิเป็นสายพันธุ์ คือว่า อันนี้ละพี่น้องก็ฮู้งัวแล้วเนาะ
ครับ
ต่อไปนะครับ การสร้างรายได้ของแพะนะครับ การสร้างรายได้นี่ 1 ปีนะครับ ผลผลิตเพิ่นที่ว่าเร็วกว่างัวนี่มันเร็วช่องทางจั่งใดแน่พ่อ
คือแพะแม่หนึ่งเนี่ยเนาะ มันก็ให้ลูกสองเทื่อ คือหมายถึง 4 เดือนน่ะ ระยะที่มันตั้งท้อง 4 เดือน มันก็คลอด
ครับ
นะครับ คลอดแล้วก็มันก็ระยะให้นมลูกก็อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
เดือนหนึ่งถึง 2 เดือน มันก็เริ่มผสมอีกแล้ว
อ๋อ
นะครับ เว้นช่วงประมาณเดือน 2 เดือนนี่มันสร้างตัวได้มันก็สม
อ๋อ
นะครับ สมแล้วก็ตั้งท้องต่ออีก 4 เดือนก็คลอด
อืม
ที่นี่ถามลักษณะของผมเลี้ยงเนี่ยนะ ผมมี 10 โต
ครับ
นะครับ รอบแรกนี่ผมซื้อมานี่มันเป็นแม่ที่เป็นมันหมานทุกโตนะ ว่าง่ายๆนะ
ครับ ครับ
ผมมาเลี้ยงอยู่นี่ก็ประมาณจักเดือนกว่ามันก็คลอดทั้งหมด
อ๋อ
นะครับ รอบแรกนี่ผมก็ได้ไปเกือบๆ 20 โตแล้วนะครับ 20 โต รอบแรกนี่ผมก็คัดออก คัดออกตัวใดสิสามารถเป็น แม่พันธุ์ผมมาคัดออกตัวใดสิคัดว่าไปเป็นพ่อพันธุ์ผมมาคัดออกเหลือนั่นก็ขุนขาย
ครับ ครับครับครับ
นะครับ นี่คือเป็นทางเลือกที่นี่ทั้งท่าน ผู้เลี้ยงเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งผมแนะนำเนี่ยคือ มันการผสมลูกเนี่ยสมมติว่า ระยะที่2 เดือนเนี่ยนะครับที่มันหย่านมแล้วเขาต้องคัดลูกออกจากแม่
อ๋อครับครับ
นะครับเพื่อ ให้มันหย่านมนะครับบ่อยากให้มาดูดนมแม่ว่าง่ายซะเพื่อแม่มันสิได้ผสมนะครับได้สร้างลำโตมัน
อ๋ออ๋อ อ๋อครับ
ที่นี่ลูกเนี่ย ถ้ามันเป็นว่าสมมติว่าแม่นั่นเนาะมันออกลูกมาแล้วเขาก็ฮู้ว่ามันลูกตัวนี้
ครับ
สมมติว่าเขาต้องการจะคัดไว้เป็นพ่อพันธุ์
อืม
เขาก็บ่ต้อง ให้มาผสมแม่ตัวนี้เอาแม่ตัวนี้แยกออก
อืมครับ
ก็ไปผสมแม่ซุมอื่นได้อยู่จังซี่นะครับมันก็เป็นเทคนิคเป็นวิธีเนาะ
ครับครับ ครับ อืมอืม
แต่ว่าส่วนมากผมจะบ่เอาสายเลือดที่เป็นพ่อเดิม นะครับผมจะเอาไอ้จาก ไอ้สายเลือดอื่นนี่ครับเป็นเอามาจากแหล่งอื่นว่าง่ายซะพ่อพันธุ์มันผมจะบ่อยู่ในคอกของผม
อ๋อ อ๋อ
ว่าง่ายซะ
อันนี้เขาประเด็นเรื่องป้องกันการลูกคิดนะพอเนาะเอาละ
ครับ แต่ว่าสำคัญก็คือถ้ามันบ่มีทางเลือกเขาก็สามารถสมได้อยู่นะครับ
อืม
ก็สามารถสมได้อยู่แต่ว่าก็บ่อยากแนะนำเนาะ ครับ
ข้อเสียเนาะพ่อ
ครับ
อันนี้เขาประเด็นลูกคิดเลยเด้อครับ
ครับ
หมายความว่า มีคอมเมนต์ถามเขามาเนาะเพิ่นว่า
ครับ
ลูกสมมุติว่าเป็นลูกของแม่นั่นเนาะครับแม่นั่นคลอดออกมาแล้วสมมุติเนาะครับเนาะ สามารถผสมแม่เจ้าของนี่ได้บ่ลูกเขาไว้แล้วก็เป็นผสมแม่
แม่ของเจ้าของว่าไงซะ
อ่าจริงๆแหละครับ
แม่ที่นั่น
อ่า
ก็ได้อยู่แต่ว่าหนึ่งความเสี่ยงก็คือ เสี่ยงกับโรค
ครับ
สองเสี่ยงกับ ไอ้เลือดที่มันเป่าคือมันเจริญเติบโตบ่ดี
โอ
นะครับเจริญเติบโตบ่ดีเพราะมันสายเลือดเดียวกันเนาะ
้ ด้านด้าน ด้านโครงสร้างด้านรูปร่างเนาะครับเนาะ
ครับโครงสร้างผม
จะ
ก็บ่อยากแนะนำถึงผมก็ อยู่ในฟาร์มผมนี่ผมบ่เอา ไอ้สายเลือดนี่ผสมนะผมก็เน้นเฉพาะพ่อพันธุ์ตัวนี้กับผสมเฉพาะตัวแม่พันธุ์อย่างเดียว
อืม
ตัวลูกผมมาคัดออกโลดคัดออกขายคัดออก
เพราะว่า ของพอลักษณะว่า เพิ่นศึกษาจนว่าได้ขายเพราะตัวผู้มันบ่ค่อยจะย่างติดคอกเนาะพอเนาะ
ครับแม่น
พอเขาก็ขุนระยะเวลากับบ่นานเขาก็ได้ขายนะครับ
ครับผลขาย ครับ
อ๋อครับ ซึ่ง ถ้าวิธีป้องกันเนาะเนาะพ่อเนาะสมมุติว่าผู้เลี้ยงไปอีหลียังบ่ขายนี่
ครับ
ถ้าป้องกันอีหลีนี่คือเฮ็ดจังไดครับผม
คือ ถ้าวิธีป้องกันก็คือหนึ่งต้องแยกคอก
อ๋อ
แยกคอก สว่าเฮาได้ตัวผู้รอบนี้เฮาได้ตัวผู้ประมาณ10ตัวจังซี่นะ
ครับ
ช่วงที่มันเฮาย้ายออกจากแม่แล้วเฮาก็แยกออกเลย
โอ
แยกคอกเลย้ บ่ให้เข้าใกล้แม่นะ
แปลงนี่ก็ต้องแยกบ่แปลงปล่อยเพราะว่าเพราะ ประ
แปลงปล่อย
ประเด็นคือบ่อยากให้เพิ่นไปอยู่นำกันจังซี่นะครับ
คือช่วงที่เฮา มันบ่ทันได้เป็น ไอ้พอผสมพันธุ์ได้เฮาก็ปล่อยขากันได้อยู่
บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
ครับ แต่ว่าช่วงที่มันเริ่มจะว่ามันสามารถผสมได้แล้วเฮาต้องแย้กชัดเจนเลยนะครับ
โอ ครับโอ้ถ้าเพิ่นพร้อมผสมเนาะครับเนาะ
ครับพร้อมผสมอ่ะ
คือว่า วิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือจับแยกเนาะพ่อเนาะ
ครับจับแยก
อืมแต่ว่าของพ่อเพิ่นมันก็บ่ได้แยกหรอก <laughs> เพิ่นได้ขายเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่ามีผู้ถามเข้ามาอยู่ว่าจังซี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
เพราะผมนี่ ตัวผู้ผมก็แยกออกคอกหนึ่งโลดถ้ารุ่นเห็นว่าที่ผมขุนน่ะ
บ่ อ๋อครับครับ
ผมแยกออกเป็นคอกหนึ่งต่างหากเลย
เป็นของเพิ่นต่างหากเลย
ครับเป็นตัวผู้ผมคัดออกเลยบ่ให้มาอยู่กับซุ้มตัวแม่เลยนะ
อ๋อนี่เป็นวิธีป้องกันที่ดีเนาะครับเนาะ
ครับถ้าเป็นลูกพวกนี้นะครับ ครับ
อืมครับผมครับผมอันนี้ก็ชัดเจนในคอมเมนต์ที่ถามว่า ในความเข้าใจของผมเนาะถ้าผมเข้าใจว่าถือพ่อจังแนะนำเนาะ
ครับ
หมายความว่า ลูกเพิ่นนี่ก็ผสมแม่ได้อยู่
ได้
แต่ว่าข้อเสียคือหนึ่งเรื่องเลือดเรื่อง พันธุกรรมรูปร่าง
ครับ
จะบ่ดี
แม่น
อาจจะเป็น
มันเสี่ยงก็
อาจจะป่วยอย่างหยังสิบ่ครับแม่นบ่
ครับเสี่ยงกับหนึ่งแท้ง
โอ
แท้งแล้วก็ลูก้บ่สมบูรณ์น่ะนะ
ครับครับครับ
เพราะว่ามัน ก็เว้าซื่อก็คือบ่แนะนำน่ะเนาะ
บ่แนะนำดีกว่า
ตามที่ผมศึกษาเบิ่งแล้วก็ตามที่ผมได้สอบถามผู้เพิ่นรู้นะผมก็
โอ้
ใช้สูตรนี้นะครับ
วิธีแก้ก็คือถ้าเพิ่นถึงฤดูกาลพร้อมผสมของเพิ่นนี่จับแยกให้ชัดเจนเนาะพ่อเนาะ
จับแยกเลยจับแยกชัดเจนเลย
แต่ว่าคันช่วงเพิ่นยังกินนมแม่หรือบ่ทันได้เป็นสัตว์นี่ก็เอาปล่อยนำกันได้บ่เป็นหยัง
ครับ
อ๋อชัดเจนนะพี่น้องเด้อ
ที่ชัดเจนนี่ก็คือสมมุติว่าเรามีหาแม่เนาะ
ครับผม
ที่นี่มันได้ลูกมาเนี่ย มันบ่ได้ตัวผู้ทั้งหมดดอกแต่ว่าหาแม่เขาก็สมมุติว่าแม่นี่เฮาสิคัดไว้เป็นพ่อพันธุ์
อืม ครับ
แม่นี่ บ่ให้ลูกมันผสมเฉพาะแม่นี่ก็ตัวเดียวนี่ก็พอ
อื
ก็ให้มันผสมซุ้มนั่นสมซุ้มเก้าตัวก็ได้แต่ว่าแม่นี่
ม ครับครับ
บ่ให้ผสมเลยเฉพาะลูกมันก็เอาลูกตัวอื่นมาผสมเราต้องคัดพอลูก
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ของมันไว้เป็นพ่อพันธุ์ผสมผสานกันได้
ถ้าสมมุติว่า แม่ของลูกนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ก็จะให้เพิ่นสมแม่เพิ่น
แม่น
แต่ว่าแม่อีกของลูกหนึงมาผสมแม่นี่ได้โอ
ได้ครับ มันก็ยังห่างอยู่
้ ยังสูตรของก็เป็นแนวทางของพ่อเพิ่นของพ่อเฮ็ดนี่ก็ได้ผลอยืนบ่ครับแบบ
ยังคัน ครับ ครับก็ได้ผลอยู่
เออแบบ
ในช่วงที่มันว่าซื่อเฮา เฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดแบบง่ายๆอยู่แบบ
อ่า
บ่ได้เอาจิตกรรมอิหยังมากมายนะครับ <laughs> เนาะ
<laughs> บ่ต้องซีเรียสกับการเลี้ยงมันกันไปเป็นหลักการหนักๆปานนั้นมันก็จะเป็นการเลี้ยงยากเนาะครับเนาะ
ก็ได้ไปซีเรียสเลยครับ แต่ว่าก็ ครับ เฮ็ด เฮ็ดแบบง่ายๆนี่แหละครับเฮ็ดแบบง่าย
อ่ ศึกษาให้เห็นเอ้าบาดนี้ผมสิพอสรุปแนวทางนะพ่อเนาะสมมุติว่า เห็นอย่างชัดเจนละแพะ กับงัวนี่เนาะหนึ่ง งัวนี่ จังได้ให้ผลผลิต ด้านลูกด้านใดๆนี่ก็ช้ากว่าแพะแน่นอนแม่นบ่พ่ออืมครับ
กะซ่าครับ
ชัดเจนแล้ว
ในเงินทุนเท่ากันเด้
ในเงินเท่ากัน
ในเงินทุนเท่ากันเด้ผมบ่ได้เปรียบเทียบว่าสว่าเฮ็ดฟาร์มงัวเนี่ยเพิ่นลงทุนเป็นล้านจังซี่
อ่า
ผลตอบแทนมันก็ต้องหลายกว่าถูกบ่ครับ
อ่าอันนั้นอันนั้น
ทุนมันต้องหลายกว่า แต่ว่าถ้าเงินทุนเท่ากันเนี่ย
อ่า
จังได๋ก็สู้แพะบ่ได้
อ๋อ
ครับถ้าเป็น เงินทุนที่ซ้ำกันเนี่ยระหว่างงัวกับแพะเนี่ยนะครับแพะเนี่ยผมก็ว่าเป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับที่ใส่ต้นทุนนะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่เร็ว
ครับ
นะครับแล้วก็ ผมคิดว่านะครับในการที่เฮา เลี้ยงแพะกับเลี้ยงงัวนะครับในการหนึ่งเวลาสอง เรื่องสถานที่ต่างๆเนี่ยแพะเนี่ยมีได้เปรียบหลายกว่า
อ๋อครับครับ
ครับ
จะเปรียบ อาจจะทุกมิติเนาะครับเนาะทุกมิติแหละครับแต่ว่าสำหรับผู้มีเงินหลายก็แล้วแต่พี่น้องเนาะครับเนาะสมมติว่าเพิ่นมีเงินอยู่หลายเพิ่น
ครับครับ ครับครับแล้วแต่
อยากเลี้ยงงัว
ครับ
อันนั้นบ่ผิดคือกันเนาะครับเนาะถ้าเงินทุนหลายแต่ว่าถ้าเงินทุน เอาเดินเลยพอ
ครับ คืออยากแนะนำนะครับเกี่ยวกับการ ไอ้เลี้ยงแพะที่เป็นอาชีพเสริมอะเนาะกับการเลี้ยงงัว
ครับ ครับ
ซึ่งผมได้ทดลองเบิ่งแล้วเนี่ยนะการเลี้ยงแพะในเงินทุนที่เฮา หนึ่งเฮาบ่ได้เดือดร้อนว่าง่ายๆซะนะครับในเงินทุนอยู่ประมาณแสนเนี่ย
ครับครับครับ ครับ
กับงัวนะครับ
ครับ
ผมว่าแพะเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เพราะว่ามีผลตอบแทนที่เร็ว
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องพื้นที่เรื่องการบริหารจัดการนี่มันง่ายกว่า
ครับครับครับ
นะครับ ง่ายแล้วก็มีตลาดรองรับที่ชัดเจนนะครับแล้วก็
อ๋อ
เป็นรายได้ที่ผมว่า น่าจะพอที่คืนทุนได้เร็วอยู่นะครับ
อืมสำหรับผู้ พามาเห็นมิติสำหรับผู้เกษตรกรบ้านเฮาผู้มีเงินทุนหน่อยนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อาจจะสามารถ ให้หันมามองเบิ่งตัวนี้นำ
ครับ
เฮาก็ถ้าสมมุติว่าเงินทุนพี่น้องหลายอีหลีก็จังหาช่องทางอื่นเบิ่งก็ได้เนาะครับเนาะ
มันก็เป็นทางเลือกนะหมายถึงว่า ผู้ใดที่มีเงินเป็นหลายๆ
ครับ
เฮ็ดฟาร์มแพะเป็นมาตรฐานผมก็ว่าน่าจะโอเคกว่างัวอยู่
อ่า
เพราะว่าตลาดชัดเจนแล้วก็
ครับ
เฮาก็เป็นบอกง่ายๆซะ ที่ผมแนะนำที่ผมเฮ็ดจริงทำจริงด้วยเงินทุนที่ลงไปประมาณนี้
ครับ
นะครับได้ผลตอบแทนเท่านี้ล่ะนะครับส่วนพี่น้องที่ว่าเออ
อ่า
อยากเลี้ยงงัวนะครับมีพื้นที่หลายก็บ่ได้ห้ามนะครับก็เป็นการทางเลือกของพี่น้อง
อ๋อ ของไผของมัน
นะครับ ของไผของมัน
พอลงทุนแรกๆ ประมาณจักบาทครับผมเงินต้นทุนแรกๆเลยรวมทั้งโรงเรือนเบ็ดเสร็จเนาะพ่อเนาะทั้งสายพันธุ์
ผมลงทุนแสนเดียวครับ
แสนเดียวเนาะครับเนาะอ๋อ
แสนเดียวนะครับได้ ทั้งหมดทั้งพวกตะข่ายพวกอหย่างล้อมเป็นนะ
อ่า
เพิ่มเติมนี่นะ แต่ผมเหมือน
ครับครับ
ที่ขายแพะไปน้ำผมกับเพิ่มเติมไปได้นิดหน้อยที่มันเหลือนั่นนะเป็นขยายแปลงได้จังซี่ล่ะ
ครับครับครับ อันนี้ก็เป็น แบบ ให้พี่น้องได้ศึกษาเนาะเป็นข้อมูลศึกษา
ครับ
หามองหาอาชีพอยู่เงินทุนถ้าน้ำบ้านเฮาแหล่งเงินทุนจะหายากอยู่เด้ครับบางทีเฮาไปหามาเนาะครับถ้าลงทุนก็เนี่ยพี่น้องได้มองตัวนี้นำเพอเฮาลงทุนถ้า ไปลงแบบเริ่มใหญ่เลยจังซี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ของพ่อเพิ่นมันเป็นแบบพอเพียงแบบไทบ้านเนาะครับแล้วก็เห็นผลชัดเจนในวงเงินซ้ำกันนะครับในวงเงินซ้ำกันนะครับที่พ่อประเด็นย้ำเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ ครับ
เอาคลิปนี้ครับขอบคุณคุณพ่อประจิตเอาคุณพ่อประจิตครับติดเบอร์โทรส่งไทยไปผมได้หน่อยแน่
ครับเบอร์โทร 0828613585ครับ
ครับ ครับมื้อนี้ก็รบกวนคุณพ่อมาพอสมควรถ้าพี่น้อง สิว่ามันจริงบ่เนาะครับเนาะ พ่อก็ยินดีให้สอบถามแม่นบ่ครับ
ครับ
ให้มาเบิ่ง ให้มาศึกษานำกันได้เนาะพ่อเนาะ
ถ้าก่อนที่ตัดสินใจสิลงทุนในก้อนเงินที่ผมนำเรียนนี่เนาะ หรืออยากขอความชัดเจนในพื้นที่ อยากมาเบิ่งสถานที่จริง
อ๋อ
ก็ยินดีนะครับ
ยินดีเนาะครับ
ติดต่อมาก่อนก็ได้
แต่ว่าก็ต้องโทรสอบถามมาก่อนนะ พ่อเพิ่นก็ยินดีเนาะครับ แต่ว่าเสียสละเวลาทุกอย่างแหละครับ ถึงงานลาดเนี่ย มื้อนี้ก็มารบกวนพ่อเพิ่น เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงพายุเนาะ อาจสิปล่อยแพะลงไปแปลงปล่อยพี่น้องได้เบิ่งบ่ทันได้เนาะครับเนาะ ครับ เอามีหยังโอกาสหน้าผมสิแวะเวียนมาหาความรู้นำคุณพ่อใหม่เนาะครับ ซึ่งเพิ่นก็มีประสบการณ์ในทุกด้าน บ่ว่าสิเป็นการเลี้ยงงัวเนาะพ่อเนาะ เลี้ยงแพะนะครับ ก็พอสมควรอยู่ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณของคุณพ่อล่ะครับ ให้เครดิตเพิ่น ฝากเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจ จนกว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับผม